เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ สวยใสสภาพดีเลย เจ้าของดูแลอย่างดีครับ ของแต่งมี ขี่เที่ยวก็ได้นะครับ ขี่ใช้งานก็โอเคเลย Civic EK ปี96 ครับ D16Y8 ธรรมดาครับคันนี้เป็น S40 ครับมี เฮดเดอร์Nitto ด้วยครับ พักกลางปลาย Js ครับ มีกล่องพ่วง Ultimate ให้ด้วย ดิฟฟี่3ตัวบวกวัดรอบใหญ่ๆนะครับ สีสันโดยรวมแล้วก็ 60% ได้นะครับ สภาพโดยรวมครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับตัวสี หรือเอาไปใช้งานกันได้เลยครับคันนี้เครื่องเกียร์สมบูรณ์ขับสนุกด้วย ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูก ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ขี่เที่ยวได้ใช้งานก็โอเคครับ ขี่นิ่มขับสบาย สไตล์ Honda ครับ เบาะผ้าสภาพยังดีครับ สียังสวยลายยังชัดไม่ขาดไม่โทรม ราคาอยู่ที่ 53,000 บาทครับ ก็สามารถต่อรองกันได้ที่หน้ารถได้เลย ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับ พอสมเหตุสมผลต่อดักเจ้าของก็ขอผ่านก่อนนะครับ ช่วงล่างยังดีครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ หน้าคลัตช์ก็ไม่ค่อยจับนะครับ ก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้างครับ จะมีเสียงตอนหน้าคลัตช์จับ ตำหนิที่แจ้งมานะครับ ให้เราได้ประกอบการพิจารณานะครับ เครื่อง VTEC ห้องเครื่องสวยๆเลยครับ ช่วงล่างดีครับ แล้วก็มีไดชาร์จ มีเสียงบ้างเป็นบางครั้ง นอกนั้นก็โอเค สภาพสมบูรณ์ ภาษี 67 นู่นนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ